สวัสดีครับคุณผู้ชม มีการคาดเดาจากแฟนๆ นะครับว่าในหนังภาคใหม่ของแฟรนไชส์ Jurassic World อาจจะมีการนำ spinosaurus กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากผู้สร้างนะครับ ไดโนเสาร์ตัวนี้ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในภาพยนตร์ Jurassic Park สาม ในปี สองพันหนึ่ง จากนั้นก็หายาวไปจากสารระบบ ยี่สิบ ปีนะครับ จนมาโผล่อีกครั้งหนึ่งในภาพยนตร์แอนิเมชัน Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นที่ สี่ episode ที่ เจ็ด ในชื่อตอนที่ว่า Staying Alive นะครับ เมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา spinosaurus เป็นที่จดจำของแฟนๆภาพยนตร์ เนื่องจากรูปร่างหน้าตาของมันดูแปลกไปจากความคุ้นเคย ตัวใหญ่มากนะครับ แถมมันยังสามารถฆ่าไทแรนโนซอรัสได้แบบสบายๆ ที่มาที่ไปของมันจะต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากที่จบเหตุการณ์ซานดิเอโกใน The Lost World เนี่ย รัฐบาลสหรัฐได้ออกกฎห้ามทำการศึกษาค้นคว้า และคืนชีพให้กับสัตว์นะครับ ผ่านพรบที่ชื่อว่า ยีนการ์ด Act ส่งผลให้ InGen นะครับ รวมไปถึง Biosyn และก็ Mantah Corp เนี่ย ได้ถูกระงับงานวิจัย InGen ที่เริ่มขาดทุนจำเป็นจะต้องดิ้นรนนะครับ จนถูกบังคับให้ขายกิจการทิ้ง โดยบริษัทที่เข้ามาซื้อกิจการต่อก็คือบริษัทโฮลดิ้งสัญชาติอินเดียอย่างตัวของ Masrani Global Corporation หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ถูกเทคโอเวอร์นะครับ InGen ยังคงแอบทำการวิจัยเรื่องของไดโนเสาร์เพิ่มเติมที่เกาะอิสลาซอนาหรือว่าไซบีที่เรารู้จักกัน โดยหนึ่งในนั้นก็คือตัวของ spinosaurus นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม spinosaurus เนี่ยถึงไม่อยู่ใน list ไดโนเสาร์ของ InGen เป็นเพราะว่ามันถูกลักลอบโคลนขึ้นมานั่นเอง จากข้อมูลที่ผมเจอไม่แน่ชัดนะครับว่า spinosaurus เนี่ยถูกโคลนขึ้นมาตอนไหน แต่คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดังนั้นในหนัง Jurassic Park สาม เนี่ยมันจะมีอายุเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น และถ้าเรานับกันจนถึง Camp Cretaceous เนี่ยมันจะมีอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ผมเคยอ่านเจอจาก Reddit นะครับว่า spinosaurus ใน Jurassic Park สาม กับ Camp Cretaceous เป็นตัวเดียวกัน ส่วนกระดูกที่เราเห็นในหนัง Jurassic World เนี่ยเป็นเพียงแค่ของปลอมเท่านั้น และนี่ก็เป็นที่มาของไดโนเสาร์ตัวนี้แบบย่อนะครับ เดิมทีแล้ว spinosaurus ถูกโคลนแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้บนเกาะอิสลาซอนาหนึ่งในห้าเกาะที่ถูกเรียกว่าความตายทั้งห้าในอ่าวเฟอร์นันเดสของประเทศคอสตาริกา ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นช่วงไหนก่อนปี สองพันสิบห้า นะครับ แมนตาคอปได้ซื้อเกาะแห่งหนึ่งบริเวณนั้นเพื่อตั้งเป็นศูนย์วิจัยหลัก จุดประสงค์ก็คือการลักลอบขนสัตว์ออกมาจากอิสลาซอนาและการโคลนสัตว์ชนิดใหม่เพื่อทำธุรกิจบางอย่าง ไม่ทราบอีกเช่นกันนะครับว่าเป็นช่วงไหน แมนตาคอปได้ทำการลักลอบขนไดโนเสาร์ออกมาจากเกาะอิสลาซอนาโดยหนึ่งในนั้นก็คือ spinosaurus และตัวของไทแรนโนซอรัสอย่างบิ๊กอีตี้กับลิตเทิลอีตี้ ผมย้อนกลับมาดูแคมป์ครีเทเชียสซีซั่นสี่กับห้าอีกครั้งหนึ่งก็พบว่า spinosaurus มันยังไม่ตายนะครับ หลังจากที่มันพ่ายแพ้ให้กับบิ๊กอีตี้แล้วเนี่ยมันก็วิ่งหายเข้าไปในป่า โดยไม่ทราบชะตากรรมนะครับว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เรื่องของเกาะแมนตาคอปเนี่ยตามข้อมูลก็ไม่มีการระบุว่าเป็นเกาะไหนนะครับ ในตอนแรกมีการคาดเดากันว่าอาจจะเป็นอิสลาทาคาโนจากรูปร่างของมันนะครับ แต่ว่ามีการยืนยันแล้วว่าเป็นคนละเกาะกัน และมันก็จะเป็นเกาะอื่นที่ไม่ได้รวมอยู่ในห้าเกาะที่ถูกกล่าวถึงก่อนหน้านี้ ส่วนเกาะลึกลับปิดตาที่ไม่มีใครเคยย่างกรายเข้าไปมาก่อนในภาค Rebirth เนี่ย ผมเดาว่าอาจจะไม่ใช่เกาะนี้นะครับ เพราะว่าจากข้อมูลเบื้องต้นที่รู้ ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่อพยพถิ่นฐานไปอยู่รวมกันบริเวณเขตศูนย์สูตร ดังนั้นพื้นที่ตรงนั้นน่าจะต้องอยู่ต่ำกว่าคอสตาริกามาค่อนข้างจะเยอะพอสมควร และจากการพบเจอตัวของโมซาซอรัส มีความเป็นไปได้นะครับว่าเกาะใหม่นี้เนี่ยจะตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก เพราะว่าหนึ่งในเป้าหมายหลักของทีมสำรวจก็คือสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ตัวนี้ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือทีมงานจะเอา spinosaurus กลับมายังไง ผมกลับไปย้อนดูข้อมูล ตอนแรกมันจะถูกใส่เข้ามาในภาค Fallen Kingdom แต่ว่าก็ถูกถอดออกไป ภาคล่าสุดอย่าง Dominion เดิมทีก็จะเอามันกลับมานะครับ แต่ว่าก็ถูกยกเลิกไปอีกครั้งหนึ่ง ความน่าจะเป็นที่ผมคิดเอาเองก็คือ location หลักของภาค Rebirth เนี่ยจะเป็นสถานที่ใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับภาคเก่านะครับ ถ้าจะเอา spinosaurus มาใส่เนี่ย ก็อาจจะต้องมีการขนย้ายจากแมนตาคอปในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบหก หรืออีกทางหนึ่งก็คือที่นี่ในอดีตอาจจะเป็นศูนย์วิจัยของใครสักคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีการแอบโคลนตัวที่สองขึ้นมา อันนี้ก็เป็นไปได้หลายทางนะครับ spinosaurus ในหนังมีรูปร่างที่ต่างไปจากความเป็นจริงในปัจจุบัน ซึ่งมีความเป็นนักล่าที่น่ากลัวมากกว่า โดยความยาวตลอดลำตัวอยู่ที่ สิบสามจุดสามแปด เมตรนะครับ สูงประมาณ ห้าถึงหก เมตร หนักประมาณ แปด ตันในจูราสสิกพาร์ค สาม และหนักมากขึ้นเป็น สิบ ตันในแคมป์ครีเทเชียส ถ้ามันกลับมาในภาค Rebirth จริงๆเนี่ย มันจะมีอายุถึง ยี่สิบแปด ปี ด้วยความที่ตอนนี้มีข้อมูลน้อยมากนะครับ เราก็เลยคาดเดาอะไรไม่ได้มากนัก แต่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะให้มันกลับมา และนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนเรื่องราวของ spinosaurus ในโลกแห่งความเป็นจริง ผมได้ทำคลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปดูได้เลย ก่อนจะจากกันไปผมมีภาพจาก Facebook User ท่านหนึ่งนะครับ ที่คาดว่าน่าจะเป็นคนไทย User ท่านนี้ได้แชร์ภาพของพาราซอโรโลฟัสที่ถูกถ่ายเอาไว้จากกองถ่ายของหนังในจังหวัดกระบี่ ดังนั้นถ้านี่เป็นภาพจากกองถ่ายจริงนะครับ เราจะสามารถฟันธงได้ว่าพาราซอโรโลฟัสจะเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ปรากฏออกมาในเรื่องแน่นอน สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ